สวัสดีครับ ผมขอนำทุกท่านเข้าสู่การประกาศผลการประกวดตอบปัญหาวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ในระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ซึ่งในปีนี้นะครับ มีทีมเข้าแข่งขันทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบเก้า ทีม รวมทั้งสิ้น สามร้อยห้าสิบเจ็ด คนนะครับทางคณะกรรมการดำเนินงานต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ให้การตอบรับเป็นอย่างดี ก่อนที่จะทราบผลการประกวดนะครับ ผมขอแนะนำกรรมการดำเนินงานฝ่ายการประกวดนะครับ กติกาการประกวดรวมถึงบรรยากาศการประกวด ขอเชิญรับชมได้ครับ การประกวดตอบปัญหาวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย มีดร.พงศพัฒน์แรงดีเป็นประธานกรรมการ รองศาสตราจารย์ดร.เอกสิทธิ์วงศ์ราช รองศาสตราจารย์ดร.จตุพรตั้งจิตวิทยากูล ดร.จักรีสิทธิ์จินดาวงศ์ ดร.ทิติเกตคำเป็นกรรมการ การประกวดในปีนี้จัดแข่งขันผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ระบบซูม โดยทีมผู้เข้าแข่งขันจะต้องจัดมุมกล้องให้เห็นทุกคนในทีมได้อย่างชัดเจน และเปิดกล้องตลอดการแข่งขัน ส่วนการสอบจัดทำผ่านระบบ Microsoft Form โดยมีการแสดงข้อสอบแบบสุ่มข้อและสุ่มตัวเลือก ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จัดแข่งขันในวันเสาร์ที่ สามสิบ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา ข้อสอบแข่งขันประกอบด้วย ข้อสอบวิชาฟิสิกส์ ข้อสอบวิชาชีววิทยา ข้อสอบวิชาคณิตศาสตร์ ข้อสอบวิชาเคมี รายวิชาละ สิบห้า ข้อ รวมข้อสอบทั้งหมดจำนวน หกสิบ ข้อ เกณฑ์การได้รับรางวัล ให้นำคะแนนการแข่งขันมาคิดเป็นร้อยละ ถ้าได้คะแนนร้อยละ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง ร้อยละ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน ร้อยละ หกสิบถึงหกสิบเก้า ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองแดง ถ้าต่ำกว่าร้อยละหกสิบ ได้รับเกียรติบัตรเข้าร่วม โดยเกียรติบัตรจะให้ตามคะแนนรวมและแยกประเภทตามรายวิชา เป็นอย่างไรบ้างครับกับบรรยากาศการประกวดนะครับ ในลำดับถัดไปผมจะนำทุกท่านนะครับ เข้าสู่การประกาศผลการประกวดตอบปัญหาวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์นะครับ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในระดับมัธยมปลายประเภทคะแนนรวมนะครับ น้องๆที่ได้คะแนนสูงสุดนะครับ อันดับ สาม มี สอง ทีมนะครับ ได้แก่ทีมวาปีปทุม โรงเรียนวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม อีกทีมหนึ่งนะครับคือทีมสามัคคีวิทยาคมทีมสองนะครับ จากโรงเรียนสามัคคีวิทยาคมจังหวัดเชียงรายนะครับ น้องๆทำคะแนนไปได้ สี่สิบห้า คะแนนจากคะแนนเต็ม หกสิบ คะแนนคิดเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับได้เกียรติบัตรระดับเหรียญเงิน ขอแสดงความยินดีกับน้องๆทั้งสองทีมด้วยนะครับ เราลองมาดูนะครับว่าน้องๆทั้งทั้งสองทีมมีการเตรียมตัวยังไงในการประกวดครั้งนี้ ขอเชิญรับชมได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ พวกเรานะคะ เป็นตัวแทนจากทีมโรงเรียนวาปีปทุมค่ะ ซึ่งมีสมาชิกดังนี้นะคะ นายธนวัฒน์พรหมชัย นางสาวพิชาพรพิสายะ แล้วก็นายนววินสายแก้วค่ะ
วิธีการเตรียมตัวของผมนะครับ ก็แบ่งเวลาอ่านหนังสือให้ถูกต้องครับ
ส่วนวิธีการเตรียมตัวของดิฉันนะคะก็คืออ่านหนังสือแล้วก็หมั่นทบทวนบทเรียนค่ะ
ของผมนะครับ เก็บเนื้อหาและทำโจทย์ครับ
ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายธนสร นาสม ชื่อเล่นดอน อายุ สิบเจ็ด ปี อยู่ระดับชั้นม ห้า โรงเรียนสามัคคีวิทยาคม คติประจำใจคือฝันให้ไกลไปให้ถึงครับ
สวัสดีครับ ผมนายณัฐปรัชญาวิชัย ชื่อเล่นชื่อบอลลูน อยู่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก จากโรงเรียนสามัคคีวิทยาคม คติประจำใจคือ อย่าทำตามผู้อื่นเพราะเขาเก่ง จงทำด้วยตัวเองเพราะคือเราครับ
สวัสดีครับ ผมนายณัฐภัค มาลารัตน์ ชื่อเล่นชื่อภูริครับ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก จากโรงเรียนสามัคคีวิทยาคมครับ ก็คติประจำใจของผมคือ จงอย่านำตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น เพราะว่าตัวเราเนี่ยมีคนเดียวแล้วก็พิเศษที่สุดแล้วครับ
การเตรียมตัวก่อนแข่งก็คือการทำโจทย์ฟิสิกส์กับโจทย์คณิตเยอะๆครับ เพราะว่าสองวิชานี้เป็นวิชาที่ผมถนัดที่สุดครับ
สำหรับการเตรียมตัวของผมนี้ ผมก็จะใช้เวลาว่างในการทำโจทย์เป็นส่วนใหญ่ เพื่อว่าเพื่อจะหาว่าผมทำผมทำเรื่องไหนได้หรือไม่ได้ ถ้าเรื่องไหนที่ผมทำได้ ผมก็จะทำโจทย์ในเรื่องต่อไป แต่ถ้าเรื่องไหนที่ผมทำไม่ได้ ผมก็จะกลับไปอ่านในเรื่องนั้นก่อน แล้วก็จะมาทำโจทย์ในเรื่องนี้อีกครั้ง จนกว่าที่ผมจะทำจนกว่าผมจะได้ แล้วก็ก็ในเวลาว่างที่ผมทำโจทย์นี้ ผมก็จะทำเวลาที่ผมไม่เครียด แล้วก็ถ้าทำโจทย์ไปแล้วผมเครียดหรือผมเหนื่อย ก็ผมก็จะไปเล่นเกมหรือฟังเพลง เพื่อลดความเครียดหรือความเหนื่อยลง หรือว่าจะนอนหลับไปเลย แล้วก็ไปทำในเวลาอื่นต่อครับผม
สำหรับแนวทางการเตรียมตัวของผมในการแข่งขันครั้งนี้นะครับ จากการที่ผมเรียนเนื้อหาไปหลังจากเรียนเสร็จ ผมก็ได้อ่านเพื่อทบทวนความรู้ที่เรียนมานะครับ หลังจากอ่านเสร็จเนี่ยก็ต้องทำโจทย์เพื่อเช็คความเข้าใจในเนื้อหา แล้วก็ฝึก skill การคิดนะครับ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในการเตรียมตัวเนี่ยคือคุณภาพนะครับ เพราะว่าถ้าเราเครียดหรือว่าเหนื่อยเกินไปเนี่ย การอ่านหรือว่าทำโจทย์ไปจะไม่ได้ประสิทธิภาพนะครับ แถมยังเสียสุขภาพอีกด้วย ก็แนะนำว่าระหว่างเตรียมตัวเนี่ย เราควรทำการ relax แล้วก็ทำตัวให้มีความสุขมากที่สุดนะครับ เพราะว่าสุขภาพของเราเนี่ยสำคัญที่สุดเลย
เราเข้ามาสู่ทีมที่ได้คะแนนสูงสุดประเภทคะแนนรวมอันดับสองนะครับได้แก่ทีมศรีสวัสดิ์หนึ่งนะครับจากโรงเรียนศรีสวัสดิ์วิทยาคารจังหวัดน่านนะครับน้องทำคะแนนไปได้ถึง สี่สิบหก คะแนนจาก หกสิบ คะแนนนะครับคิดเป็น เจ็ดสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้รับรางวัลเกียรติบัตรระดับเหรียญเงินเราลองมาดูนะครับว่าน้องทีมนี้นะครับมีการเตรียมตัวในการประกวดครั้งนี้เป็นอย่างไรขอเชิญรับชมได้ครับ
สวัสดีครับ พวกเราทีมศรีสวัสดิ์หนึ่งจากโรงเรียนศรีสวัสดิ์วิทยาคารจังหวัดน่าน ผมนายพิพัฒน์สว่างเมฆฤทธิ์
ผมนายนิทาน ชิสุวรรณ
ผมนายชาธิป ศรีเลินครับ
วิธีในการเตรียมตัวสอบของพวกเรานะครับ อย่างแรกใน part ที่เป็นวิทยาศาสตร์เราก็จะแบ่งกันอ่าน อย่างละหัวข้อนะครับ อย่างละวิชาครับ แล้วฝึกทำโจทย์ครับ ส่วน part คณิตเราค่อยมาช่วยกันทำครับ
ครับแล้วก็ในวันก่อนสอบนะครับก็อย่านอนดึกเกินไปนะครับก่อนนอนก็อย่าลืมแปรงฟันด้วยนะครับ สอบตอนบ่ายโมงก็อย่าลืมหาอะไรมารองท้องก่อนมาสอบด้วยนะครับ
ของผมก็ประมาณเหมือนกันครับ แบ่งกันทำแล้วก็ช่วยกัน เช็ค ความถูกต้องในตอนท้ายครับ แล้วก็ สุดท้ายอยากจะฝากว่า ไม่ได้เก่งให้ใครกลัว แต่ก็พอตัวไม่กลัวใคร ขอบคุณครับ
ในลำดับถัดไปนะครับผมจะขอนำทุกท่านนะครับ ทราบผลนะครับน้องๆที่ได้คะแนน สูงสุดเป็นอันดับหนึ่งประเภทคะแนนรวมนะครับในการประกวดในปีนี้นะครับได้แก่ทีมสตรีศรีน่านนะครับจากโรงเรียนสตรีศรีน่านจังหวัดน่านนะครับน้องๆทำคะแนนไปได้ถึงห้าสิบคะแนนนะครับคิดเป็น แปดสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ได้รับรางวัลเกียรติบัตรระดับเหรียญทองขอแสดงความยินดีกับน้องๆโรงเรียนสตรีศรีน่านด้วยนะครับ เราลองมาชมกันนะครับว่าน้องๆในทีมนี้มีการเตรียมตัวยังไงในการประกวดครั้งนี้ขอเชิญรับชมได้ครับ
สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนจากโรงเรียนสตรีศรีน่าน สมาชิกในทีมประกอบด้วย ดิฉัน นางสาวนภัสพร เหล่าอารยะ นายสุวิจักร กาญจนชนิด และนายปวริศ จิตอารีค่ะ สำหรับวิธีการเตรียมตัว พวกเราแบ่งการทบทวนหนังสือในสาขาวิชาที่ถนัดค่ะ
ในลำดับถัดไปนะครับเราจะเข้าสู่การประกาศผลนะครับในประเภทรายวิชานะครับขอขอผมขอเริ่มจากรายวิชาฟิสิกส์ก่อนนะครับน้องๆที่ทำคะแนนสูงสุดเป็นอันดับสามมีสองทีมนะครับน้องทำคะแนนไปได้สิบสามคะแนนนะครับคิดเป็น แปดสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เราลองมาลุ้นดูนะครับน้องๆในทีมนี้มีทีมอะไรบ้างนะครับทีมที่หนึ่งนะครับทีมสตรีศรีน่านทีมหนึ่งนะครับจากโรงเรียนสตรีศรีน่านจังหวัดน่านนะครับทีมที่สองได้แก่ทีมศรีสวัสดิ์สองนะครับจากโรงเรียนศรีสวัสดิ์วิทยาคารจังหวัดน่านเช่นกันนะครับขอแสดงความยินดีกับน้องๆทั้งสองทีมด้วยนะครับเราลองมาดูนะครับว่าน้องๆสองทีมนี้มีการเตรียมตัวในการประกวดครั้งนี้อย่างไรขอเชิญรับชมได้ครับ
สวัสดีครับ ผมนายจิรวัฒน์แซ่อึ้ง
ดิฉันนางสาวพิมรานันชัยค่ะ
ดิฉันนางสาวชยานุชพึ่งทองค่ะ
พวกเราทีมศรีสวัสดิ์สองจากโรงเรียนศรีสวัสดิ์วิทยาคารจังหวัดน่านค่ะ
วิธีเตรียมตัวของพวกเรานะคะ หลังเลิกเรียนแล้ว พวกเราจะมาฝึกการทำโจทย์ของแต่ละวิชาในทุกๆวันค่ะโดยที่จะสลับวันกันไปค่ะ
ค่ะ แล้วเราก็จะนำข้อสอบจากหลายสนามและหลายรูปแบบนะคะ มาฝึกร่วมกันค่ะ
ครับ และเรามีการเตรียมตัวในการพัฒนาจุดบอดของแต่ละคนในแต่ละวิชาครับ
ขอบคุณค่ะ
ลำดับถัดไปนะครับ น้องๆที่ได้คะแนนเป็นอันดับหนึ่งและอันดับสองนะครับมีคะแนนร่วมกันนะครับน้องๆทำคะแนนไปได้ถึงสิบสี่คะแนนนะครับคิดเป็น เก้าสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ได้รับรางวัลเกียรติบัตรระดับเหรียญทองในรายวิชาคะแนนฟิสิกส์นะครับน้องๆทั้งสองทีมผมขอแนะนำทีมแรกก่อนนะครับทีมแรกก็คือทีมศรีสวัสดิ์หนึ่งนะครับจากโรงเรียนศรีสวัสดิ์วิทยาคารจังหวัดน่านและทีมสามัคคีวิทยาคมทีมสองจากโรงเรียนสามัคคีจังหวัดเชียงรายนะครับขอแสดงความยินดีกับน้องๆทั้งสองทีมน้องๆเก่งมากนะครับลำดับถัดไปนะครับจะเป็นประเภทรายวิชานะครับในรายวิชาชีววิทยานะครับน้องๆนะครับที่ได้คะแนนสูงสุดเป็นอันดับสองและสามมีคะแนนเท่ากันนะครับ คือได้แก่ทีมเกินปุยมุ้ย นะครับโรงเรียนทุ่งอุดมวิทยาจังหวัดลำปางและทีม ในสมองไม่ได้มีความรู้นะแต่มีเธอจากโรงเรียนสภาราชินีจังหวัดตรังนะครับน้องๆทำคะแนนไปได้สิบสามคะแนนคิดเป็น แปดสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้รับเกียรติบัตรระดับเหรียญทองนะครับขอแสดงความยินดีกับน้องๆทั้งสองทีมและชื่อของน้องๆทั้งสองทีมก็น่ารักด้วยนะครับ เราลองมาดูนะครับว่าน้องๆทั้งสองทีมนะครับมีวิธีการเตรียมตัวยังไงในการประกวดครั้งนี้ขอเชิญรับชมได้ครับ
สวัสดีครับพวกเราทีมเกินปุยมุย ประกอบด้วยนะครับผมนายพระชาติกินชิด
ผมนายนภัสวงศ์ต้นกลางครับ
ผมนายเอกพลมันเที่ยงครับ
การเตรียมตัวของพวกเรานะครับก็อ่านหนังสือฝึกทำข้อสอบเยอะๆครับแล้วเจอกันนะครับ ขอบคุณครับ
วันนี้พวกเราทีมในสมองไม่ได้มีความรู้นะมีแต่เธอ
เดี๋ยวเราไปดูสมาชิกในทีมกันเลย
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณชยาชูจักร เป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนสภาราชินีจังหวัดตรังค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวกรยาขันเพชรค่ะ เป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนสภาราชินีจังหวัดตรังค่ะ
สวัสดีครับ กับผมนายธนวัฒน์แก้วกำเนิด เป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนสภาชีจังหวัดตรังครับ
สำหรับวิธีการเตรียมตัวสำหรับการแข่งขันครั้งนี้นะคะ ดิฉันนะคะก็จะเตรียมแบ่งเวลาเป็นการอ่านหนังสือค่ะ โดยอ่านวันละสองชั่วโมงนะคะ ตั้งแต่สี่ทุ่มถึงเที่ยงคืนค่ะ โดยการอ่านของดิฉันเนี่ยก็จะเป็นการอ่านแบบออกเสียงเหมือนเราพูดกับตัวเองนะคะ เพื่อเป็นการเพื่อให้เป็นการจดจำได้ดีขึ้นค่ะ เมื่อเราอ่านทบทวนบทเรียนแล้วนะคะ เราก็จะมาทำเป็นสรุปสั้นๆค่ะ เพื่อให้เพื่อให้เราเนี่ยสรุปรวบยอดความรู้ที่ได้อ่านไป แล้วก็บางวันนะคะ ดิฉันก็จะทำข้อสอบค่ะ ข้อสอบจากหลากหลายแหล่งนะคะ เพื่อให้เป็นการจะได้รู้ค่ะว่าเราต้องอ่านตรงไหนเพิ่มบ้างนะคะสำหรับดิฉันก็มีการเตรียมตัวประมาณนี้ค่ะ เราไปฟังสมาชิกคนอื่นกันต่อเลยค่ะไปเลย
ค่ะสำหรับดิฉันนะคะก็เหมือนเพื่อนอาชญาเลยค่ะ ก็จะมีการอ่านหนังสือตั้งแต่สี่ทุ่มถึงเที่ยงคืนเลยค่ะ ก็เราก็จะอ่านเป็นแบบนี้เกือบทุกๆวันนะคะ ก็จะมีการทำสรุปด้วยค่ะ โดยจะทำสรุปเฉพาะบางวิชานะคะ ที่แบบเนื้อหามากๆนะคะ เหมือนเช่นชีวะเนี่ยค่ะ ก็ทำสรุปค่ะแบบเอาแค่เนื้อหาที่เราอยู่ในสโคปที่เราสนใจค่ะ ที่ข้อสอบออกด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปฟังเพื่อนคนต่อไปนะคะ ก็คือธันวานั่นเองค่ะ
การเตรียมตัวของผมนะครับ อย่างแรกคือเราต้องทบทวนเนื้อหานะครับ หากเราแม่นเนื้อหาเราก็จะทำโจทย์ได้นะครับ ตั้งแต่ฟิสิกส์และคณิตนะครับ ฟิสิกส์เราก็จะทบทวนตั้งแต่การเคลื่อนที่แนวตรง แรงและการเคลื่อนที่ ปริมาณของฟิสิกส์ ปริมาณทางฟิสิกส์นะครับ ตั้งแต่ม สี่ ม ห้า จนถึงม หก นะครับ ส่วนคณิตเราจะทบทวนคณิตทั้งคณิตพื้นและคณิตเพิ่ม ตั้งแต่ม หนึ่ง ม ม หนึ่ง ม สอง ม สาม ม สี่ ม ห้า ม หก นะครับ เพื่อให้เราแม่นนะครับ ขั้นตอนต่อไปคือการตะลุยโจทย์นะครับ เราจะตะลุยโจทย์ ทั้งโจทย์ แพท โจทย์สอบเข้า โจทย์ต่างๆครับ ที่หาได้ตามหนังสือที่รวบรวมโจทย์ไว้แล้วนะครับ หรือว่าเป็น paper ออนไลน์นะครับ ครับ
ฉลามน่ะชอบงับคุณ ส่วนผมน่ะชอบคุณงับแบบว่าผมแค่หลงรักคุณ ไม่เคยเป็นมาก่อน ถูกใจเธอคนนี้นะดู Oh baby only you เรา เราฉลามน่ะชอบงับคุณ ส่วนผมน่ะชอบคุณงับแบบว่าผมแค่หลงรักคุณ ไม่เคยเป็นมาก่อน
งับงั
เรามาลุ้นกันต่อนะครับสำหรับน้องๆนะครับที่ได้คะแนนสูงสุดนะครับในรายวิชาชีววิทยาในปีนี้นะครับได้แก่ทีม Over Genius นะครับจากโรงเรียนดอยเต่าวิทยาคมจังหวัดเชียงใหม่นะครับน้องทำคะแนนไปได้ สิบสี่ คะแนนนะครับคิดเป็น เก้าสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ได้รับรางวัลเกียรติบัตรระดับเหรียญทองขอแสดงความยินดีกับน้องๆทีม Over Genius ด้วยนะครับเราลองมาดูนะครับว่าน้องๆทีมนี้เนี่ยมีวิธีการเตรียมตัวยังไงในการประกวดครั้งนี้ขอเชิญรับชมได้ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมัลลิกาทองคำ
กระผมนายศิรภพปู่เปง พวกเราสองคนนะครับ มาจากโรงเรียนดอยเต่าวิทยาคมนะครับ ครับคุณมาริกาครับ ในกลุ่มของพวกเรานี้นะครับ ได้มีการเตรียมตัวก่อนสอบอย่างไรบ้างครับ
ก็กลุ่มของพวกเรานะคะได้ทำการวางแผนในการเตรียมสอบต่อปัญหาวิทยาศาสตร์มาครั้งนี้นะคะโดยที่ช่วงแรกๆนะคะพวกเราก็ได้ทำการทบทวนเนื้อหาบทเรียนที่เคยได้เรียนมานะคะอีกทั้งยังศึกษาความรู้เรื่องใหม่ๆนะคะที่ยังไม่เคยได้เรียนไม่ว่าจะเป็นเนื้อหาของมัธยมต้นม สี่ ม ห้า และม หก หรือในระดับต่างๆนะคะ
ครับเนื้อหาส่วนใหญ่นะครับของพวกเราจะเป็นการศึกษาและเป็นการทำความเข้าใจ โดยผ่านการติวในการใช้แอปพลิเคชัน Google Meet กับเพื่อนๆในทีม และร่วมกับครูที่ปรึกษานะครับ
ส่วนช่วงหลังของการหรือก่อนที่จะสอบนะคะคุณครูนะคะก็ได้จัดเตรียมและให้พวกเรานะคะได้ลองทำข้อสอบไม่ว่าจะเป็นระดับระดับโอลิมปิกข้อสอบสอวนหรือว่าเป็นข้อสอบโอเน็ตนะคะในปีต่างๆค่ะเพื่อให้เกิดความคุ้นชินนะคะและจะได้คล่องในการทำข้อสอบที่จะมาถึงในครั้งนี้ค่ะ
ครับนี่นะครับก็เป็นทั้งหมดของการเตรียมตัวก่อนสอบของพวกเราเนี่ยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ กลุ่มของพวกเราจากโรงเรียนดอยเต่าวิทยาคม ขอขอบคุณทางมหาวิทยาลัยพะเยาที่ได้จัดกิจกรรมดีๆขึ้นมา ให้เราได้เข้าร่วมครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ในลำดับถัดไปนะครับผมจะนำทุกท่านเข้าสู่การประกาศผลในรายวิชาเคมีนะครับ น้องๆที่ทำคะแนนได้คะแนนสูงสุดนะครับเป็นอันดับสองและอันดับสามมีคะแนนเท่ากันนะครับได้แก่น้องๆทีมสามัคคีวิทยาคมทีมสองจากโรงเรียนสามัคคีวิทยาคมและน้องๆทีม Enthusiastic นะครับจากโรงเรียนยุพราชวิทยาลัยจังหวัดเชียงใหม่นะครับน้องๆทำคะแนนไปได้สิบสามคะแนนคิดเป็น แปดสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้รับเกียรติบัตรระดับเหรียญทองนะครับเราลองมาดูน้องๆทั้งสองทีมนี้นะครับมีวิธีการเตรียมตัวในการประกวดครั้งนี้เป็นอย่างไรขอเชิญรับชมได้ครับ
สวัสดีค่ะ พวกเราทีม Enthusiastic
ครับ สวัสดีครับ ผมนายปิยวัฒน์ ปินตานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิมพจีวิบูลกิจ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายเกรียงศักดิ์สุใจ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ครับ
พวกเราเป็นตัวแทนจากโรงเรียนยุพราชวิทยาลัย ในการตอบปัญหาวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ค่ะ
ครับสำหรับการเตรียมตัวของผมนะครับอ่าผมชื่นชอบพวกวิชาคำนวณครับ ผมก็เลยจะฝึกทำโจทย์ตั้งแต่ม สี่ ม ห้า ถึงม หก ครับ แล้วก็อ่านทฤษฎีควบคู่กันไปครับ เพราะว่าทฤษฎีก็มีความสำคัญไม่แพ้กับการคำนวณนะครับ
ค่ะสำหรับดิฉันนะคะ ดิฉันถนัดวิชาชีววิทยาค่ะ ก็จะอ่านเนื้อหาชีวะตั้งแต่ม สี่ ม ห้า ม หก จากการสรุปจากโน้ตในห้องเรียนนะคะ และอ่านในหนังสือเพิ่มเติมเช่นหนังสือปลาหมึกและหนังสือเต่าทองค่ะ
ส่วนการเตรียมตัวของผมนะครับ วิชาสายวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ผมชอบเป็นพิเศษแล้วครับเลยหมั่นทบทวนอยู่บ่อยๆแต่โดยเฉพาะวิชาเคมีครับที่ผมชอบเป็นพิเศษผมก็จะหมั่นทบทวนมากขึ้นไปอีกครับ
ค่ะสำหรับคติประจำใจของดิฉันนะคะ การเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุดแต่จะหยุดได้เมื่อเรานอนค่ะ
ครับคติประจำใจของผมนะครับ ทุกความสำเร็จมีผัดเผ็ดอยู่คอยเคียงข้างครับ
เป็นคำคมนะครับ โดยคำคมของผมคือมีดปาดครับ
ค่ะ พวกเราขอจบการแนะนำตัวเพียงเท่านี้ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
น้องๆนะครับที่ได้คะแนนสูงสุดเป็นอันดับหนึ่งนะครับ ในการประกวดในปีนี้นะครับในประเภทรายวิชาเคมีนะครับน้องๆทำคะแนนไปได้ สิบสาม คะแนนคิดเป็น แปดสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับได้กิตติบัตร ระดับเหรียญทองนะครับได้แก่ ทีมสตรีศรีน่านทีมหนึ่งนะครับจากโรงเรียนสตรีศรีน่านจังหวัดน่าน ต้องขอแสดงความชื่นชมกับน้องๆในทีมสตรีศรีน่านทีมหนึ่งด้วยนะครับในลำดับถัดไปนะครับผมจะนำทุกท่านนะครับเข้าสู่การประกาศผลการประกวดตอบปัญหาวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายทั้งหมดนะครับขอเชิญทุกท่านรับชมได้เลยครับ เป็นอย่างไรบ้างครับกับผลการประกวดทั้งหมดที่ได้รับชมนะครับ ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องๆทุกทีมที่ได้รับรางวัลด้วยนะครับ น้องๆนะครับหรือคุณครูนะครับสามารถติดตามผลนะครับ พร้อมดาวน์โหลดเกียรติบัตรได้ที่เว็บไซต์ของคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยพะเยานะครับ หรือทางเพจนะครับ คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยพะเยานะครับ ท้ายนี้นะครับทางคณะ กรรมการดำเนินงานนะครับ ฝ่ายการประกวดต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ให้การตอบรับการประกวดในปีนี้เป็นอย่างดี และหวังว่านะครับในปีหน้าก็จะได้รับการตอบรับเช่นนี้อีก ขอบคุณครับ